สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อครัวตัวอ่อนนะครับกับพ่อพี่น้องคือเก่าครับ ได้เมนูครับเบิ่งผักเบิ่งวัตถุดิบแล้วครับมื้อนี้ เมนูอีสานบ้านเฮาครับกลับมาเมนูอีสานบ้านเฮาจะอีกเมนูกันพี่น้องเนาะ ได้บักเขือเปราะมาครับพี่น้องกับผักสะระแหน่สดๆกับผักกับผักแกล้มครับพี่น้อง มื้อนี้จะมาเฮ็ดซุปบักเขือครับเมนูอีสานบ้านเฮาเมนูง่ายๆ แต่ว่าแซ่บแซ่บครับพี่น้องได้พริกกะเหรี่ยงมานะได้บักแตงมาได้ปลาทูมันมาตัวหนึ่งนะครับ ได้ต้นหอมผักชีมาครับสะระแหน่ครับ สะระแหน่กับบักเขือเปราะนี่เข้ากันเข้ากันพี่น้องนะครับพริกกะเหรี่ยงครับเวลาตำ อ่าสีของซุปบักเขือเฮาสิสีซีดๆแต่ว่าเผ็ดอีหลีครับพี่น้องบ่ต้องบ่ได้ใส่อันพริกป่นนะครับสีมันสิเข้มเนาะครับเนาะแล้วแต่ผู้มักพามันครับพี่น้องมีหอมแดงมีกระเทียมครับพี่น้องมาเฮามาคั่วหอมแดงกับกระเทียมก่อนครับผู้ลางคนกันเพิ่นสะดวกเพิ่นอยู่บ้านอีสานบ้านเฮาเนาะครับอยู่บ้านเนาะเพิ่นก็ อ่าจี้ก็ได้ครับเอาไปเสียบไม้นะครับ ย่างหอมๆครับแต่ว่าคันบ่ได้เอ่อก่อไฟก็เอามาคั่วก็ได้พี่น้องเอามาคั่วก็หอมคือกันครับพี่น้องหรือว่าสิต้มใส่ในอั่นน้ำบักเขือเลยครับพี่น้องต้มก็ได้ครับแต่ว่าตามความสะดวกของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คั่วเอาก็ได้ครับคั่วแล้วเราก็ไปแกะเปลือกให้ออกงามๆครับแกะเปลือกหอมเปลือกกระเทียมออกเนาะครับเนาะเอาที่มันใหม่ออกครับคั่วสักพักหนึ่งนะครับ นะครับก็ คั่วแล้วก็สิหอมขึ้นนะครับพี่น้องผู้ลางคนก็สิเอาน้ำใส่จักหน่อยหนึ่งครับเพื่อว่าต้มให้มันสุกครับแต่ว่าพอคั่วตัวออกอะ สุกแน่บ่สุกแน่มันก็สิได้คงความหอมครับพี่น้องสุกหลายไหม้หลายก็บ่แซ่บครับพี่น้องเอาจั่งซี้เนาะครับเนาะแล้วแต่ถนัดครับบัดนี้เราก็มาต้มบักเขือครับตำน้ำให้เดือดนะครับบักเขือเปราะของเราผู้ลางคนก็เอาขั่วออกเด้อพี่น้องแต่พอคั่วตัวออกว่าขั่วมันนี่นะครับพี่น้อง เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นเคยเคยพากินเนาะครับเพิ่นก็สิเอาขั่วมันนี่นะครับไปจิ้ม คุยกับซุปบักเขือเฮานะครับเป็นผักอีกจั่งหนึ่งก็ได้ยังบ่มีผักกับขั่วมันก็กินได้เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บครับพี่น้องใส่น้ำปลาแดกลงไปตอนเฮาต้มนำเด้อครับเด้อ อ่ามันก็สิมีความนัวครับพี่น้องบัดนี้เฮาสิใส่หยังต่อครับเฮาสิใส่เอาเฮาไปตำบักพริกครับใส่เกลือเหยาะเกลือจักหน่อยครับตำนะครับเนี่ยครับตำบักพริกตำกระเทียมตำหัวหอมครับปอกเปลือกแล้วเด้อครับเด้อใหม่ๆจั่งซั้นมันสิกินบ่ได้เด้อครับปอกเปลือกออกเอาส่วนที่มันใหม่ออกเด้อครับเด้อ ตำบัดนี้เฮาก็สิ พอคั่วตัวออกก็สิกินเผ็ดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อคันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บแหมครับ กินเผ็ดๆจักหน่อยกินกับผักกับผักกับผักแกล้มครับบัดนี้ที่ขาดบ่ได้เลยครับปลาทูมันเฮาครับนี่ครับแกะก้างออกก่อนใส่ปลาทูตำลงไป แล้วก็เอาใส่มะเขือลงไปครับขึ้นนี่ละขึ้นเพิ่นเอิ้นว่าเนียนครับเน็กเน็กเน็กลงไปค่อยๆตำเลยครับมันสิฟงใส่หน้าเด้นะครับตำยั่ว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 ตำลงไปครับพี่น้องผู้ลางคนก็มักละเอียดผู้ลางคนก็มักเป็นตอนโคโลคิเลมันยังค่อยสิได้คุยแต่ว่าพ่อครัวตัวอตำละเอียดจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำปลาแดกเยาะลงไปจักหน่อยหนึ่งที่ฟ้าวใส่หลายมันสิเค็มเด้อพี่น้องเด้อหรือใส่ปลาแดกที่เฮาต้มคันมักมีน้ำจักหน่อยปลาแดกที่เฮาต้มมะเขือล่ะครับเยาะลงไปครับพี่น้องบัดนี้ก็ที่ขาดบ่ได้ครับรอให้มันเย็นจักหน่อยพี่น้องผักมันสิลวกเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิใส่ผักลงไปครับผักที่เฮาใส่มื้อนี้ก็มีนี่อ๋อเฮาเฮาเฮาที่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องพ่อครัวตัวอเฮ็ดก็คือสิใส่ข้าวคั่วลงไปครับพี่น้องหอมห่วยๆขึ้นมาเด้อพี่น้องบ่ใส่ก็ได้ครับแต่ว่าพ่อครัวตัวอใส่ครับข้าวคั่วคั่วใหม่ๆหอมนะครับมันสิหอมชูรสขึ้นมาเลยครับข้าวคั่วนี่ครับสิแขนอุ่นตุนพร้อมสิหอมพร้อมนะครับเฮ็ดให้ซุปบักเขือเฮาหอมห่วยห่วยไปสามบ้านสี่บ้านพี่น้องใส่นี่ลงไปเลยครับ ใบสะระแหน่พี่น้องใส่ในครกน้ำอ้อต้นหอมนะครับบักหอมป้อมครับผักหอมป้อมครับพี่น้องเด็ดลงไปแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ใส่ต้นหอมนำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อใส่หอม ผักชีฝรั่งก็ได้เด้อพี่น้องแล้วถ้าเฮามีผักหูเสือก็ได้พี่น้องแฮ่งหอมคักพี่น้องในขั้นตอนการใส่ผักนี่ใส่ได้เบิด แต่ว่าเฮาก็เน้นทั้งผักขั่วทั้งผักสดนำก็สิหอมห่วยๆขึ้นมาพี่น้องเนี่ยใส่สะระแหน่สะระแหน่กับซุปบักเขือเป็นหยังที่เข้ากันหลายหลายพี่น้องหอมครับเข้ากันดีขนาดนะครับข้าวเหนียวตุ้ยฮ้อนๆนะครับคุยเอาคำว่าคุยคือเอาข้าวเหนียวนะครับ คุยเอานะพี่น้องเนาะแนบกับกับข้าวนะครับตุ้ยปุยลงไปเนาะครับคุยกับจ้ำบ่คือกันเด้พี่น้องคุยก็คือตักขึ้นมาด้วยข้าวเหนียวเนาะพี่น้องนะเฮ็ดเป็นอ่องๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแซ่บหลายกินกับผักกับผักแก้มครับผักสดอยู่ข้างหัวเฮา มื้อนี้พ่อครัวตัวอ่อมีสะระแหน่นะครับผักกับมีแตงกวานะครับ มีส่ำนั้นครับพี่น้องมีส่ำใดเอาส่ำนั้นแล้วแต่เฮาสิเก็บได้แล้วพี่น้องกินกับยอดกฐินก็แซ่บเด้อพี่น้องฝนตกฝนลงยอดกฐินกำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้เฮากลับมาสู่ขั้นตอนของการยั่วยั่วเอาไว้พี่น้องยั่ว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 ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เนี่ยกินนี่หอมบอกว่านอกจอได้เด้อพี่น้องพูดไปอยู่ทางไกลนะครับกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองหน้าเนาะครับกินซุปบักเขือเนาะครับเนาะโอ้ยเมนูง่ายๆเก็บบักเขือจากข้างหัวข้างสวนเฮามา ผักก็อยู่ข้างหัวข้างสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะสะระแหน่ก็อยู่ข้างเฮาเนาะอยู่ล้อรถที่เฮาปลูกไว้ก็มีครับพี่น้องเนาะ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับซุปบักเขือนะครับสีซีดๆจังสีเพชรตาหน่ายได้อพี่น้องเด้นี่ใส่ปลาแดกลงไปจักน้อยนึงปลาแดกพานพ่อครับพอคั่วตัวอ่อนใส่พริกกะเลียงครับพี่น้องผู้ลางคนมันก็ใส่พริกป่นนะครับแต่ว่าพอคั่วตัวอ่อนใส่พริกป่นสีมันเข้มโพดนะครับก็แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะใส่พริกจังซี่ล่ะก็ค่อยสิแซ่บพี่น้องนะครับนี่แหละครับซุปบักเขือผู้ลางคนบ่ได้ใส่เนื้อปลาก็ได้ใส่เนื้อกบก็ได้ใส่เนื้อปลาอื่นก็ได้พี่น้องแล้วแต่เฮาสิมีครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วก็มาตักลงจานครับลงถ้วยนะครับ อุ้ยหอมอุ่นตุนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งมาเพิ่นสิตักลงถ้วยให้กินนะครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเนี่ยโอ้ยข้าวเหนียวคุยเด้พี่น้อง หอมอีหลีครับเนี่ยเฮ็ดส่ำนี้ก็แล้วพาข้าวแล้วคาบแล้วเด้พี่น้องมาพี่น้อง พู้นนะครับเทิงหอมสดเทิงหอมขั่วพี่น้องเทิงเนื้อปลาทูเทิงนี่ล่ะครับเพิ่นว่ากับข้าวแซ่บๆกับข้าวง่ายๆแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องหรูหราอิหยังมากมายครับ ซุปมะเขือตำมะเขือตำใส่พริกตำใส่น้ำปลาแดกจั่งซี้ล่ะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับปรับตัวกับเขากับสภาพแวดล้อมตกแต่งจักหน่อยด้วยสะระแหน่พี่น้องนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถือกับข้าวถือผ้าขาวมาพี่น้องมาถือติบข้าวมากินนำกันนะครับมากินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มถ้วยกินกล้วยห่มหวีกับพ่อครัวตัวอ่อนเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์มากดติดตามกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อฝากช่องพ่อครัวตัวอ่อนช่องใหม่เด้อครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ